หดหู่เกินรับได้ ไบรท์ พิชญทัฬห์ เผยคลิปสรยุทธ สุทัศนะจินดา ก้มหน้าร้องไห้หลังเบรกโฆษณา ข่าวการเสียชีวิตของคนไทยเพราะโควิด สิบเก้า กลายเป็นข่าวที่บีบหัวใจใครหลายคน ยิ่งคนอ่านข่าวก็ต้องกลั้นน้ำตากันสุดๆ เพราะด้วยความสงสาร และล่าสุดไบร์ท พิชญทัฬห์ จันทร์พุฒ ก็ได้เผยคลิปสรยุทธ สุทัศนะจินดา หลังจากที่รายงานข่าวผู้เสียชีวิต เหตุไม่มีเตียงรักษา หลังเบรกโฆษณาถึงกับก้มหน้าร้องไห้ อ่านข่าวไปร้องไห้ไปกันไม่ไหว เบรกโฆษณาหันไปอีกทีเห็นพี่สรยุทธก้มหน้าร้องไห้ วันนี้หลายข่าวที่อ่านแล้วเศร้าสะเทือนใจ ยายวัย หกสิบแปด สงสัยติดโควิดจากสามี อาการทรุด ไปโรงพยาบาลเอ็กซเรย์ปอด ขึ้นฝ้าแต่โรงพยาบาลไม่ตรวจโควิดให้ อ้างไม่มีเตียง ต้องกลับมานอนเสียชีวิตที่บ้าน ชายวัย สี่สิบเก้า ติดเชื้อโควิดอยู่ระหว่างการรอเตียง พบนอนเสียชีวิตข้างโซฟา ใกล้กันมีถุงอาหาร หลานบอกเอามาส่งให้ ลักษณะคล้ายอาคารลงจากที่นอนไปหยิบถุงอาหารแต่ก้มลงเสียชีวิต ยายวัย เจ็ดสิบเอ็ด ที่ร่ำไห้รอตรวจโควิดกลางสายฝนที่ตลาดมหานาควันก่อน ผลติดโควิด ยายร้องไห้ตลอดเวลา เพราะแม่วัย แปดสิบแปด ที่ป่วยติดเตียง ติดโควิด เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อ สาม วันก่อน ยังทำใจไม่ได้ อาสาเส้นได้รับยายไปโรงพยาบาลบุษราคัม ภาพยายขึ้นรถทุลักทุเล ส่วนน้องสาวกับหลานยายยังไม่มีเตียง เด็ก เก้า ขวบต้องกำพร้า แม่อยู่ลำพัง เพราะแม่รอตรวจโควิด แต่อาการทรุด เสียชีวิตก่อน กู้ภัยฮุก สามสิบเอ็ด พาน้องกลับโคราชไปอยู่กับพ่อ ซึ่งติดโควิดรักษาอยู่ในโรงพยาบาล นี่แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ หดหู่จริงๆค่ะ เรามาถึงจุดนี้กันได้อย่างไร ร่วมแรงร่วมใจฝ่ามหันตภัยโควิด